สวัสดีครับ มาพบกับเกษตรกรก้าวไกลก้าวไปกับกทช ในเดือนพฤศจิกายนกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ก้าวที่ 1 ครับ ดร.อาทิตย์สุกเกษมผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์สารเร่งจุลินทรีย์ให้กับชุมชนในโครงการ Green Temple ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แก่วัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวาและวัดพระรามเก้าเขตห้วยขวางครับ มาต่อที่ก้าวที่ 2 ครับ กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินได้รับมอบหมายจากกรมพัฒนาที่ดินให้จัดกิจกรรมฐานเรียนรู้นวัตกรรมพอดอ ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ 5 ส่วน ดังนี้ นิทรรศการ การบริการผลิตภัณฑ์สารเร่ง การสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์สารเร่ง การสาธิตการประยุกต์ใช้อากาศยานไร้คนขับทางการเกษตร และการเปิดตัวจุลินทรีย์พอด14ในงานวันดินโลกปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งจะจัดขึ้นที่สถานีพัฒนาที่ดินร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดระหว่างวันที่ 2-5 ธันวาคมพุทธศักราช 2564 นี้ครับ มาต่อที่ก้าวที่ 3 ครับ จากที่ได้นำเสนอไปเกี่ยวกับการศึกษาการปรับปรุงดินที่เหมาะสมต่อการปลูกฟ้าทะลายโจรในครั้งที่แล้วนั้นลองมารับชมกันครับว่ามีความก้าวหน้าในการดำเนินงานของกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินอย่างไรกันบ้าง
สำหรับการทดสอบวัสดุปลูก ในการปรับปรุงดินเพื่อการเจริญเติบโตของฟ้าทะลายโจรนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าวัสดุปลูกที่มีส่วนผสมของ ดินผสม ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตร3เนี่ยนะคะ มีแนวโน้มที่จะให้ผลผลิตเนี่ย ของฟ้าทะลายโจรเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ
มาต่อที่ก้าวที่ 4 ครับ กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินเปิดให้บริการผลิตภัณฑ์สารเร่งและน้ำหมักชีวภาพตลอดเดือนตุลาคม ซึ่งมีผู้ขอรับบริการทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและประชาชนครับ มาต่อมาที่ก้าวที่ 5 ครับสืบเนื่องจากเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทยทำให้มีผู้ขอรับบริการสารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นน้ำเน่าเหม็นเป็นจำนวนมาก กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินจึงสนับสนุนผลิตภัณฑ์สารเร่งซุปเปอร์พอด6เพื่อผลิตสารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นน้ำเน่าเหม็นแบบเร่งด่วนพร้อมใช้ใน 5 วันมีวิธีการดังนี้ครับ
การผลิตสารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นน้ำเน่าเหม็นด้วยสารเร่งซุปเปอร์พอด6พร้อมใช้ใน 5 วัน โดยใช้น้ำสะอาด 50 ลิตรกากน้ำตาล 5 ลิตรและสารเร่งซุปเปอร์พอด6 1 ซอง เมื่อผสมส่วนผสมทั้งหมดในถังหมักแล้วให้คนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากัน หลังจากนั้นจึงเปิดคนสารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นน้ำเน่าเหม็นวันละ 1-2 ครั้งเป็นเวลา 5 วัน ในระหว่างการหมักจะสังเกตเห็นคราบเชื้อบนผิวหน้าและฟองก๊าซเกิดขึ้น เมื่อหมักจนครบ 5 วัน ควรนำไปใช้ทันที ไม่ควรเก็บไว้ อัตราและวิธีการใช้สารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นน้ำเน่าเหม็น การใช้บำบัดน้ำเสีย สัดส่วนสารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นน้ำเน่าเหม็นที่ผลิตจากสารเร่งซุปเปอร์พอด6 1 ลิตรต่อน้ำเสีย 10 ลูกบาศก์เมตร โดยเทในน้ำเสียทุกๆ 3-7 วัน จนกว่าน้ำจะใสและกลิ่นน้ำเน่าเหม็นลดลง ข้อสำคัญคือ ควรใช้ในสภาพน้ำนิ่ง การใช้ทำความสะอาดพื้นและคอกปศุสัตว์ ให้ผสมสารบำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นน้ำเน่าเหม็น จากสารเร่งซุปเปอร์พอด6 1 ลิตรในน้ำ 10 ลิตร
มาต่อที่ก้าวที่ 6 ครับ สืบเนื่องจากกองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน ได้ประสานงานกับสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต และสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดรวม 5 แห่ง เพื่อผลิตพด13ไมคอไรซาสำหรับข้าวโพด กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดิน ได้ติดตามความก้าวหน้าในโครงการ ทดสอบและสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์พด13ไมคอไรซาสำหรับข้าวโพดณโรงเรือนผลิตหัวเชื้อพด13สถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์และสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรก้าวไกลก้าวไปกับกทชในครั้งนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า ก่อนจากกันก็ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ